โลกเราจะดีก็เพราะว่าคนรวยมีเงินเยอะ และเป็นคนดีเราจะได้เอาเงินไปช่วยคนอื่นได้เยอะครับ คนไม่ดีมีเงินเยอะจะทำให้ประเทศ หรือทำให้สิ่งแวดล้อมไม่ดีนั่นเองครับ มาคุยกันครับว่าแล้วเราทำงานยังไงทำไมไม่มีตังค์สักทีอ่ะ ฉันมีรายได้ไม่เพิ่มสักทีอ่ะทำไงอ่ะตอบให้เลยครับว่า ผมยกตัวอย่างเช่น คุณมีรายได้ประมาณ ชั่วโมงละ100 บาทก็แล้วกัน10 ชั่วโมงก็คือ 1,000 บาท คุณจะทำงานยังไงครับให้คุณมีเงินเกิน 1,000 บาทครับ 1,000 บาท 10 ชั่วโมงให้คุณทำ30 วันคุณได้ 30,000 ถูกไหมฮะคุณจะทำไงให้คุณมีรายได้มากกว่า 30,000 ครับคนธรรมดาเป็นวิธีการยังไงครับใช้วิธีการทำงานให้เพิ่มมากกว่านั้น เช่นวันหนึ่งทำงานวันละ10 ชั่วโมงคุณทำงาน11 ชั่วโมงก็จะมี 1,100 บาทถูกไหมฮะ คุณจะเพิ่มเวลาให้คุณเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมไหมฮะแต่ทำยังไงก็แล้วแต่ไม่สามารถทำงานเกิน24 ชั่วโมงแน่นอนคุณจะต้องนอนน้อยลงคุณจะป่วยมากขึ้นคุณจะลำบากมากขึ้นวิธีก็คือการขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนที่1ก็คือ คุณจะต้องเพิ่ม skill ให้กับตัวคุณเองครับ skill ในที่นี้คือความสามารถของคุณความสามารถของคุณตอนนี้ เท่ากับรายได้100 บาทชั่วโมงละ100 บาทคุณต้องเพิ่ม skill ให้คุณมีความสามารถ ชั่วโมงละ100กลายเป็น200 300 400 500 600 700ให้ได้ครับนั่นคือคุณต้องเพิ่ม skill วิธีเพิ่ม skill ทำไงครับเพิ่มความรู้นั่นเองครับเพิ่มความรู้เพิ่มความสามารถนั่นเองครับจะเพิ่มความสามารถได้ก็คือเพิ่มความรู้นั่นเองครับคุณจะตีกอล์ฟเก่งคุณต้องใช้ความรู้ในการรู้ทักษะในการตีกอล์ฟว่าเฮ้ยทำยังไงในเวลาที่เครียดเวลาที่ลำบากคุณจะทำยังไงไม่ให้แพ้ความเครียดนั่นคือ skill และความสามารถทางทักษะและจิตใจนั่นเองครับและหลังจากนั้นวิธีการอีกอันนึงก็คือคุณจะต้องสร้างระบบครับคำว่าสร้างระบบนี้ก็คือการนะอย่างผมยกตัวอย่างเช่นผมมีบริษัทอยู่หลายสิบแห่งเพราะอะไรครับเพราะผมสร้างระบบการทำธุรกิจลูกน้องผมนะก็จะไต่เต้าไปเรื่อยๆพอไต่เต้าถึงระดับหนึ่งเขาจะมีสิทธิ์ในการเปิดบริษัทใหม่ผมจะลงทุนให้และเขาจะมีรายได้มากกว่าผมในสาขาแต่ที่เขาดูแลและสาขาที่เขารับผิดชอบอยู่ดังนั้นทุกสาขาทุกสาขาจะมีคนที่มีรายได้มากกว่าผมแต่ผมเป็นเจ้าของทั้งหมดเลยผมจะมีรายได้ รวมทั้งหมดแล้วจะเยอะกว่าคนอื่นแต่ว่าแต่ละสาขาแต่ละสาขาเขาจะมีเงินเยอะกว่าผมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณสร้างระบบแบบนี้เป็นทุกคนจะเป็นเจ้าของร่วมทุกคนจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเพิ่มตามไปเรื่อยๆดังนั้นผมอยู่เฉยๆบริษัทจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดังนั้นรายได้ของผมมันมากกว่า skill ที่ตัวเองมีแน่นอนผมมี skill เพราะผมต้องเพิ่ม skill หนึ่งผมเพิ่ม skill ผมมี skill มากขึ้นด้วยผมจะเก่งขึ้นทุกวันเก่งทุกวันเพราะผมอ่านหนังสือผมเรียนหนังสือทุกวันไปเรียนสัมมนาทุกวันไปเรียนสัมมนาบ่อยๆและผมสร้างระบบเป็นนั่นเองแล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าวิธีการสร้างระบบในการขายให้เป็นสร้างระบบทำให้คนร่วมกันทำงานสร้างระบบต่างๆนี้รู้ได้ไงครับก็คือการทำธุรกิจนั่นเองคนส่วนใหญ่ทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จหรือเปล่าครับ 95% พลาดครับภายใน 5 ปีจะเจ๊ง 95% นี่คือข้อมูลทั้งโลกเลยนะครับ และทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่าเขาไม่เคยไปเรียนเรื่องธุรกิจเลยทำเองเลยแล้วพลาด ผมน่าสงสารมาก 5 ปีเจ๊งอย่างเงี้ยยืมเงินคุณพ่อคุณแม่ ยืมเงินคนรักมาแล้วก็ล้มละลาย หรือหมดความมั่นใจแล้วก็เสียเงินเสียเวลา คุณก่อนทำธุรกิจต้องเรียนก่อนครับ ต้องเรียนก่อน ถ้าคุณเป็นคนดีคุณต้องรวย รวยขยันประหยัดอดทนไม่ได้หมายถึงว่าสำเร็จนะครับ คุณต้องมีทักษะครับ ถ้าคุณเป็นคนดีคุณมีทักษะคุณมีความรู้ คุณจะช่วยคนอื่นได้เยอะ แล้วคุณก็รวยด้วยครับ แล้วเอาเงินไปช่วยคนอื่นต่อครับ ติดตามได้ใน Line OA FUJI FUJISAKI ข้อมูลนี้จะยิงเข้าไปในมือถือของท่าน คุณจะได้ไม่พลาดครับ ไม่แน่นะครับ ในคลิปหน้าอาจจะเป็นกุญแจปลดล็อกให้ชีวิตคุณพัฒนาไปได้ไกลก็ได้นะครับ ติดตามได้อย่าให้พลาดนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
ปณิธานของผมคือการต้องการให้ทุกคนมีความสุข มีการพัฒนาชีวิตและมีรายได้ที่ดี ถ้าเรามีความรู้มากขึ้น เราจะสร้างเงินสร้างความเป็นอยู่สร้างยาที่ดีให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ ดังนั้นถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ทุกวันทุกวันทุกวันไม่แน่นะครับ คลิปหน้าอาจจะเป็นกุญแจในการปลดล็อกชีวิตคุณสู่ความสำเร็จก็ได้ครับ
สำหรับคนที่อยากจะเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ครับ ผมมีของขวัญให้ชื่อตอน เปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงิน แต่เพื่อนๆต้องแอดเข้ามาใน Line OA ครับ สำหรับคนที่แอดเข้ามาใน Line OA เท่านั้น เพื่อนๆทุกคนจะได้ คลิปนี้ เพราะผมจะไม่เผยแพร่ให้กับที่ไหนสำหรับคนที่แอดเข้ามาใน Line OA เท่านั้น และเขียนมาว่าอยากได้ของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ปลดล็อกเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตคุณก็ได้นะครับ ติดตามดูให้ได้นะครับ แล้วเจอกันที่ Line OA ครับ โดยการใส่ตัวแอดแล้วก็FUJI FUJISAKI ก็ได้ หรือสแกน QR code มาได้เลยนะครับ ตามที่นี่ครับ ง่ายดีครับ แป๊บเดียวสแกนทีเดียวผ่านเลยครับ เหมือนกับการเป็นแอดเพื่อนนั่นเองครับ คุณที่ดู YouTube นะครับ เพื่อจะได้ดูข้อมูลดีๆ และใหม่ๆ และสามารถรู้ได้ว่าไปที่ไหนเผื่อจะได้เจอฟูจิครับ ให้เรากด Subscribe และกดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งให้ครบ 2 อย่างนะครับ อย่าลืมต้องครบ 2 อย่างนะครับ แล้วเจอกันนะครับอาริโต